ครับสวัสดีครับผมเฉลิมพงศ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำนะครับ แนะนำเครื่องมือSnap Grip นะครับที่โฆษณาขายกันทางทีวีนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็น Made in China นะครับ นี่ครับ Made in China นะก็เลียนแบบนะครับเลียนแบบมา ก็คือ ตัวนี้ Snap Grip ตัวนี้สามารถขันได้ทั้งน็อตแล้วก็ท่อกลมนะครับ เพราะมันมีฟันเลื่อยอยู่ เป็นฟันอยู่ นี่ครับ ก็ให้มา2ตัวนะครับ ตัวใหญ่ ครับ ตัวเล็กอีก1ตัวตัวเล็กนี่มี2ด้านนะครับใช้ขันได้2ด้านนี่ ใน1แพ็คนะครับ ที่แพ็คก็จะบอกว่า9ถึง32มิลนะครับน็อต เดี๋ยวเราเอาไปลองใช้ดูครับ กับ น็อตแอร์นะครับเดี๋ยวมาดู ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า เกรดเล็กก็น่าจะเป็นเกรดต่ำหน่อยนะครับ ตัวใหญ่ก็น่าจะจับน็อตใหญ่อันนี้น็อตเบอร์ใหญ่นะครับเนี่ยประมาณ30เนี่ยน่าเป็นนะครับ ก็ ใช้งานได้ สะดวกดีเหมือนกันครับ นี่ครับ ตัวนี้ ใช้กับงานแอร์นะครับ หรือว่างานท่อ เป็นท่อกลมก็จับได้นะครับ ในที่แคบ ลองดูขาแอร์นะครับลูกยางตรงนี้ เดินในใช้ด้านเล็ก นะครับสามารถกลับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ ถ้าเราเกี่ยวด้านไหนก็กดไปด้านนั้นนะครับ ในที่แคบหมุนได้นะครับ เป็นช่องเข้าตัวมันเข้าได้พอดี แล้วก็โยก นี่ครับ ใช้งานได้สะดวกดีครับผมโอเคนะครับผมชอบ ก็คือบางทีบล็อกอะไรเข้าไม่ได้ก็มีช่องว่างอย่างนี้ก็โอเคที่แคบได้นะครับ แล้วก็ท่อกลม เป็นท่อกลมประปาอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้ามันมีเกลียวนะจับหมุนได้ เพราะมีฟัน จะลองดูครับเข้าได้ไหม อย่างเงี้ยนะครับมันคงลักษณะอย่างนี้บิดได้นี่ เนี่ยครับ Snap Grip นะครับ ตัวนี้ผม ซื้อมาในราคาประมาณ120บาทนะครับ เนี่ย Made in China นะครับ ใช้ได้นะครับใช้ได้ผมชอบ ครับผม สวัสดีครับ ครับก็เป็นเครื่องมืออีกอย่างหนึ่งที่ช่างเหมือนผมน่าจะชอบนะครับ แต่สำหรับตัวผมแล้วโอเคครับชอบ ครับ ใช้งานได้สะดวกดีครับ ผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ